วันนี้มารีวิวระบายสีนะคะ
ค่ะมารีวิวระบายสีกิจกรรมเช้านี้นะคะตื่นมาก็ต้อง ระบายสีหัวกะโหลกใช่ไหมคะ
เอ้า ทำไมไม่มีสีนมยัว
ไม่เป็นไรค่ะสองอันนี้ว่างนะคะอันนี้ก็คือหัวกะโหลกนะคะเพื่อนๆน้องวินเทจระบายไปแล้วนิดนึงนี่ก็จะเป็นลูกตา
รวมด้วย
อันนี้สีนะคะสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูแล้วก็เทลงจานสีนะคะแล้วเวลาน้องวินเทจจะเปลี่ยนสีน้องวินเทจก็จะเอาพู่กันมาจุ่มน้ำแล้วก็มาจิ้มสีอื่น
รวมมันต้องเป็นสีเหมือนกัน มีอยากเอาสีอ่อน
เรามาดูกันนะคะว่าน้องวินเทจทำยังไงบ้างนี่ไงคะ แล้วน้องวินเทจก็เปลี่ยนสีใช่ไหมคะสีอะไรลูก สีอะไรคะบอกเพื่อนๆหน่อย
สีแดงบัว
สีอะไรนะคะ
สีแดงครับ
สีแดงวันอะไรคะสีแดง
อันนั้นที่สีแดง
เก่งมากโอ้ดู
น้องฉันวันชิดสี
หนึ่งสัปดาห์ท่องให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะ
หนูสัปดาห์มีกี่เดือนหนูได้วันที่สีแดง
สองอะไรคะ
เอ้ย
สองวันอะไรคะ
สองวันตาสีเหลือง
สามวันอะไรคะ
สามวันงานการสี
สีชมพู ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
พูดด้วยสะ
น้ำลวก
ครับสามวันอังคารอะไรเร็วๆท่องไปด้วย
สามวันการสีชมพู
สีชมพูสี่วันอะไรคะ
ชมพู
สี่วันอะไรคะ
ชวนผู้ส
สีอะไรลูก
ี
สีอะไรเนาะวันพุธสีใบไม้สีอะไร
สีเขียว
ห้าวันพฤหัสบดีสีอะไรครับ
สีอะไรกัน
สีแสดหรือสีส้มใช่ไหมครับวันศุกร์สีอะไรลูก วันศุกร์สีอะไรนะ วันศุกร์สีอะไรเลยชี้หน่อยไหนวันศุกร์ วันศุกร์สีอะไรครับ
สี แดง
สีอะไรพูดดีดิ วันศุกร์
สี
สีอะไรคะเนี่ยสีอะไร วันศุกร์สี
ฟ้า
วันเสาร์สีอะไรครับ วันเสาร์สีอะไรเร็วๆ
หนูล้างอยู่นะ
ค่ะวันเสาร์สีอะไรลูกบอกเพื่อนเพื่อนจะได้ท่องีได้
ส อะไรกับแม่
สีม่วง
สีว่าง
มาดูว่าผลงานน้องวินเทจระบายสีออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆอยากเห็นจังเลยค่ะตอนนี้ค่ะกำลังเช็ดอยู่ค่ะ <laughs> ยกให้เพื่อนๆดูสิคะ โอ้ my god รูปหัวกะโหลกสีอะไรบ้างคะ
ไม่มีที่หยอดเหรียญอ่ะ
โอ้ไม่มีที่หยอดเหรียญเลยถ้างั้นต้องไปเจาะดีไหมคะ ไหนน้องวินเทจบอกเพื่อนๆนี้นี่คือสีอะไรชี้ดินี่สีอะไรคะ
สีชมพู
สีอะไรคะ
สีแดง
นี่ โอเค
และสีเหลืองและสีฟ้า
เก่งมาก โอ้ดูอันนี้ที่ทำความสะอาดเหรอคะ <laughs> ทำไมสีมันเข้มข้นขนาดนี้
ก็
ตกใจเลยนะเนี่ยแม่ออกมาเนี่ย เสร็จหรือยังคะ
แล้วครับ
ล้างพู่กันดีๆสิคะ เอา ล้างอีกเหรอ <laughs> แล้วไปตากแดดนะคะลูก อันนี้ต้องไปตากแดด หนูทาสีแล้วหนูต้องไปตากแดดไว้ครับไปหาแดดดีกว่าครับ
แม่หนูเช็ดได้
อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดครับอ่ะโอ้หนูเช็ดได้แม่
ไม่ต้องไปตัดที่หล่อเหรียญ ไปตัดที่หลอดเหรียญ
คร
ไปั
บ เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับฉีดล้างไป
อ่ะเก็บสีก่อนอ่ะล้างก่อน ล้างจานสีด้วยครับ
แล้วตอนฉีดต้องไม่ออก
ต้องเอามือถูๆใช่ไหมครับ อันนี้วางก่อน
ก็ออกก่อน
ครับ
เฮ้ยตม เฮ้ยมันกุ้นมาได้ อุ้ยสวยอ่ะ
สีอะไรครับ
ปลาดาว
ปลาดาว สีอะไรลูก
สีดอกไม้
สีดอกไม้ ดอกไม้สีอะไรคะ
สีนี้แหละที่หนูเห็น
สีอะไรครับ เขาเรียกสีอะไรเนี่ยลูก สีอะไรครับ
สีน้ำตาล
น้ำตาล โอ้มันผสมกันแล้วมันออกมาเป็นน้ำตาลเลยเหรอลูก เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับต้องตีน้ำออก
เสร็จแล้วแล้วบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่ายังไง อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กับกดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องวินเทจไปแล้วนะคะเพื่อนๆครับ
แต่ในกล้องน้ำ
มองเห็นเป็นหัวกะโหลกไหมคะ
เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวหนูเอา